สวัสดีค่ะ นักเรียนป .หนึ่ง นะคะ ที่น่ารักมาเจอครูอีกแล้วนะคะ ห่างหายจากการลงคลิปไปนานเลยครูว่าเพราะว่า อยู่ในช่วงปิดเทอมนะคะ ก็ นี้ก็เปิดเทอมแล้ววันที่หนึ่งครูก็จะมาเริ่มทยอยลงคลิปให้นักเรียนดูนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สัปดาห์นี้ก็จะต่อจากเทอมที่แล้วก็จะเป็นเรื่อง is a นะคะ อยู่ใน lesson nine นะคะ คือบทเรียนที่เก้า อ่ะ is a ก็คือมันคือ มันคืออะไรอ่ะ เออ นะคะ ประโยครูปแบบประโยคเป็นรูปแบบของ เอกพจน์นะ เพราะมี a ใช่ไหมคะ a หรือ an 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 ก็ใช้ตอนที่ คำศัพท์ข้างหน้าเรามันเป็น e a e i o u นะคะ ส่วน a ก็ใช้ได้ปกติ อ่านักเรียนมาดูอันแรก มันคือ a ball นะคะ เขาบอกว่าเราจะบอกประโยคว่ามันคือลูกบอลอะควรพูดว่ายังไง เราก็จะใช้คำว่า is a ball อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนดู อันนี้เขาบอกว่า is a pen มันคือปากกา มันคือดินสอ is a book มันคือหนังสือ is a box มันคือกล่อง แล้วก็ is a pen มันคือปากกานะคะ อ่านี้เขาบอกว่า it is หรือ is แปลว่ามันคือ อันนี้เป็นรูป เต็มนะคะ อันนี้เต็ม ส่วนย่อมาเติม apostrophe s เนี่ย มันก็กลายเป็น is นะคะ อ่ะนักเรียนดู เปิดหน้าต่อไป อันนี้นะคะ อันนี้เขาให้พูดตามแมวนะคะ แซม ก็เดี๋ยวเราดูคำศัพท์แล้วเราก็ฝึกพูดตามนี้ นี่เขาบอกว่า is a kite is an egg เห็นไหมคะ ใช้ a kite นี้ปกติ แต่ an egg เห็นไหมคะ an ใช้ในกรณีที่คำศัพท์ข้างหน้าเป็นสระภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ a e I O U นะคะ ใช้ an นะคะ นอกนั้นถ้าไม่ใช่ a a I O U ใช้ a ได้ตามปกตินะคะ อันนี้มาดูอันนี้ Is a kite. Is an egg. Is a hat. Is a pen. Is a fish. Is an umbrella. Is a ball. Is an ox. Is a spoon นะคะ อ่ะเสร็จแล้วนักเรียนเปิดหน้าต่อไป อ่านี้นักเรียนดูนะคะ Fun with words Fun with words อ่านี่เขามีคำว่าคำว่า bottle แปลว่าขวดนะคะ clock นาฬิกา window หน้าต่าง basket ตะกร้านะคะ door ประตู อ่าเสร็จแล้วนักเรียนเปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ หน้านี้เขาบอกว่าให้ฝึกออกเสียงนะคะ แล้วก็คัดคำศัพท์ อันเนี้ยนักเรียนไปฝึกออกเสียงนะ แล้วก็นี่ไปคัดคำศัพท์ตามรอยประง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปคัดหลังจบคลิปก็ได้ เดี๋ยวครูจะฝึกอ่านออกเสียงก่อน A basket a window a lion a clock a bottle an an อ่ะ an egg an ice cream a door ต่อมาข้อสองนะคะ เขาบอกว่าเขียนประโยคให้ถูกต้องและฝึกพูด อ่า อันนี้ให้เราเขียนประโยคโดยใช้ is นะคะ อันนี้ is a ดูรูปนะคะ book อันนี้ is a pen อันนี้นะคะ is a pencil อันนี้ is a box อ่ะต่อมานะคะ อันนี้เขาบอกว่าแต่งประโยคจากภาพที่กำหนดและฝึกพูดประโยคนะคะ อันมันมีแต่งประโยคแล้วก็โยงเส้นด้วยนะ ตอนที่หนึ่งเนี่ย อ่ะ อันแรกนะคะนักอ่า เดี๋ยวครูเฉลยเลยไม่ต้องเดาเนาะ is a box อ่า ข้อสอง is a มี p มาให้ pencil ต่อไปข้อสาม is an egg มี e มาให้แล้วนะ อันนี้เขียนเองนะคะ is a ball ต่อไปนี้ is an umbrella อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาโยงเส้นนะคะ อัน box โยงไปหากล่อง pencil ดินสอ egg ไข่ ball ลูกบอล umbrella ร่มนะคะ ต่อมาข้อสองเขาบอกว่าให้กากบาทภาพที่ไม่เข้าพวกนะคะ แล้วก็เขียนคำศัพท์ให้ตรงรูปภาพ อันนี้นะคะนักเรียนดูไม่เข้าพวก นกกับแมวเป็นสิ่งมีชีวิต ฉะนั้นขวด ไม่ใช่ อ่ะ เขียนคำศัพท์ bottle B O double T L E ต่อไป ดินสอกับหนังสือเนี่ยเป็นเครื่องเครื่องเขียนเครื่องเรียน เออ ส่วนประตูไม่ใช่นะคะ อ่ะ door D double O R door ประตูนะคะ ต่อมาลูกบอลเป็นของเล่น หุ่นยนต์เป็นของเล่น ฉะนั้น ตะกร้าไม่ใช่ กากบาท อ่ะ เขียนคำศัพท์ B A S K E T basket ตะกร้านะคะ ต่อไป ไอศครีมเป็นของกิน candy ลูกอมก็เป็นของกิน ฉะนั้นกากบาท clock นาฬิกานะคะ มันเป็นของใช้ อ่า เขียน C L O C K clock นาฬิกาค่ะ อ่า เสร็จแล้วบทนี้นะคะ ง่ายๆ เป็นคลิปสั้นๆอีกแล้วไม่ถึงสิบนาทีเนาะ อ่า เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย